คำพยากรณ์เทวดาเสวยอายุตามวัน ท่านที่เกิดวันพุธ ระหว่างอายุ สิบแปด ปี พระเสาร์เสวยอายุ และพระเสาร์เสวยตัวเอง ระยะนี้ระวังจะเสียทรัพย์ และเจ็บป่วยต่างๆ สิ่งที่ทำไว้ผลประโยชน์น้อยมีแต่ทางเสีย ควรบูชาพระเสาร์จึงจะดี ระหว่าง สิบเก้า ปีกับ เก้า เดือน พระพฤหัสบดีแทรกพระเสาร์ ระยะนี้ห้ามเดินทางไปทิศตะวันตกจะเดือดร้อน ให้ทำงานอยู่กับบ้านจะมีโชคลาภดี กิจการดีทุกอย่าง ควรบูชาพระพฤหัสบดีกับพระเสาร์ โชคลาภจะดีขึ้นตามลำดับ ระหว่างอายุ ยี่สิบ ปี พระราหูแทรกพระเสาร์ ระยะภายใน สิบ วัน ให้ระวังจะเสียทรัพย์ แต่ระยะต่อไปจะมีโชคดี ทำกิจการงานทุกอย่างจะประสบผลดียิ่ง ควรบูชาพระราหูกับพระเสาร์ เหตุการณ์ต่างๆจะดีขึ้นมาก ระหว่างอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปี พระศุกร์แทรกพระเสาร์ ระยะนี้มีศัตรูคู่อิจฉา ซึ่งจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ แต่ระยะต่อไปจะมีโชคลาภ ทำการงานอะไรมีผลดียิ่ง ควรบูชาพระศุกร์กับพระเสาร์จึงจะดียิ่งขึ้น ระหว่างอายุ ยี่สิบสาม ปี พระอาทิตย์แทรกพระเสาร์ ระยะนี้ทำอะไรลงไปควรพิจารณาให้ดี จะเกิดผลเสียหายและเสียทรัพย์ เพราะมีคนใส่ร้าย หรือย้ายที่อยู่อาศัย เดือดร้อนต่างๆ ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระเสาร์จึงจะบรรเทา ระหว่างอายุ ยี่สิบสี่ ปีกับ สี่ เดือน พระจันทร์แทรกพระเสาร์ ระยะนี้จะพบคู่ครอง กิจการงานทุกอย่างประสบผลดี มีผู้ช่วยเหลืออยู่เสมอ ควรบูชาพระจันทร์กับพระเสาร์ กิจการจะดีขึ้นตามลำดับ ระหว่างอายุ ยี่สิบห้า ปี พระอังคารแทรกพระเสาร์ จงระวังจะจากที่อยู่อาศัย ได้รับความเดือดร้อนต่างๆ หรือญาติมิตรจะให้โทษ ควรบูชาพระอังคารกับพระเสาร์ จึงจะบรรเทาโทษ ระหว่างอายุ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปี พระพุธแทรกพระเสาร์ ระวังจะเสียทรัพย์ และมีชายผิวดำนำทุกข์มาให้ แต่ระยะหลังโชคลาภดี ทำกิจการใดๆไว้จะสำเร็จสมความตั้งใจดีมาก ควรบูชาพระพุธกับพระเสาร์จะดีมาก ระหว่างอายุ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ ปีกับ สี่ เดือน พระพฤหัสบดีเสวยอายุและเสวยตัวเอง ระยะนี้โชคดีมาก กิจการทุกอย่างที่ทำไว้มีผลดีเยี่ยม ชื่อเสียงเกียรติยศดี ควรบูชาพระพฤหัสบดีจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป ระหว่างอายุ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ปี พระราหูแทรกพระพฤหัสบดี ในระยะแรกดี จะได้โชคลาภและคู่ครอง แต่ภายหลังจะเสียทรัพย์ และเป็นความ หรือถูกจองจำ เกิดจากคนท้องใหญ่ดำเป็นเหตุ ควรบูชาพระราหูกับพระพฤหัสบดีจะบรรเทาโทษ ระหว่างอายุ สามสิบสาม สามสิบสี่ ถึง สามสิบห้า ปีกับ สาม เดือน พระศุกร์แทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้โชคดีจะพบคู่ครอง ได้ทรัพย์ต่างๆ กิจการงานทุกอย่างจะประสบผลดีมาก ควรบูชาพระศุกร์กับพระพฤหัสบดีเสีย โชคลาภจะดีขึ้นมาก ระหว่างอายุ สามสิบหก ปี พระอาทิตย์แทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้จะเสียทรัพย์เจ็บป่วย ได้รับความทุกข์ ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระพฤหัสบดีจึงจะบรรเทาลง ระหว่างอายุ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ถึง สามสิบเก้า ปี พระจันทร์แทรกพระพฤหัสบดี ระยะแรกนี้ งานทุกอย่างมีผลและโชคลาภ แต่ระยะหลังให้ระวังผู้หญิงหลอกลวง ทำให้เสียทรัพย์ หรือนำศัตรูมาทำให้เดือดร้อน ควรบูชาพระจันทร์กับพระพฤหัสบดี เหตุการณ์จะดีขึ้น ระหว่างอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด ปี พระอังคารแทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้กิจการงานมีผลได้น้อยและเสียทรัพย์ หรือถูกใส่ความให้ได้รับความลำบาก เจ็บป่วยต่างๆ ควรบูชาพระอังคารกับพระพฤหัสบดีจึงจะบรรเทา ระหว่างอายุ สี่สิบสอง สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ ปี พระพุธแทรกพระพฤหัสบดี ในระยะนี้โชคลาภดี ตลอดกับกิจการงานที่อยู่อาศัย ชื่อเสียงเกียรติยศ ควรบูชาพระพุธกับพระพฤหัสบดี โชคลาภจะทวีคูณขึ้น ระหว่างอายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ปี พระเสาร์แทรกพระพฤหัสบดี ระวังจะมีเคราะห์เสียทรัพย์ หรือมีคนใส่ร้าย หาเรื่องราวให้ได้รับความเดือดร้อน ควรบูชาพระเสาร์กับพระพฤหัสบดี เหตุการณ์ต่างๆจะบรรเทา ระหว่างอายุ สี่สิบเจ็ด ปีกับ สี่ เดือน พระราหูเสวยอายุ และพระราหูเสวยตัวเอง จงระวังเจ็บป่วยต่างๆ หรือถูกใส่ความ ทำให้เสียทรัพย์ หรือพลัดพรากจากญาติมิตร ควรบูชาพระราหู เหตุการณ์จะบรรเทา ระหว่างอายุ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ปี พระศุกร์แทรกพระราหู โชคลาภระยะนี้ดี ผลงานที่ทำไว้เกิดประโยชน์ดีทุกประการ และมีเพศตรงข้ามคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ จะได้ชื่อเสียงเกียรติยศ ควรบูชาพระศุกร์กับพระราหู กิจการงานจะได้รับผลดี ระหว่างอายุ ห้าสิบ ปี พระอาทิตย์แทรกพระราหู ระยะนี้โชคลาภก็ดี ผู้ใหญ่จะให้ลาภหรือบุตร ภรรยาจะนำลาภมาให้ ได้รับความสุขสำราญ ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระราหู โชคลาภจะดีขึ้นมาก ระหว่างอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี พระจันทร์แทรกพระราหู ระยะนี้ระวังผู้คนจะส่อเสียด หาเรื่องเลวร้ายให้ได้รับความเดือดร้อน ควรบูชาพระจันทร์กับพระราหูจึงจะบรรเทา ระหว่างอายุ ห้าสิบสอง ปี พระอังคารแทรกพระราหู ระวังจะเสียทรัพย์ หรือมีคนหลอกลวง ควรบูชาพระอังคารกับพระราหู เหตุการณ์จะบรรเทาลง ระหว่างอายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ ปี พระพุธแทรกพระราหู ระยะนี้โชคลาภดี การงานทุกอย่างประสบผลดี แต่ระวังศัตรูจะใส่ร้ายให้ได้รับความเดือดร้อน ควรบูชาพระพุธกับพระราหู เหตุการณ์จะบรรเทาลง ระหว่างอายุ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก ปี พระเสาร์แทรกพระราหู ระยะภายใน สิบ วันนี้จงระวังเคราะห์ แต่ภายหลังโชคดี ทำกิจการใดทุกอย่างประสบผลดียิ่ง ควรบูชาพระเสาร์กับพระราหู โชคลาภจะดีขึ้นตามลำดับ ระหว่างอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด ปี พระพฤหัสบดีแทรกพระราหู ระยะนี้เดินทางไกลจะเสียผล และระวังหญิงขาวหาเรื่องร้ายใส่ความให้เดือดร้อน ถ้าอยู่บ้านเรือน ทำกิจการใดมีผลดีมาก และได้ชื่อเสียงเกียรติยศ ควรบูชาพระพฤหัสบดีกับพระราหู โชคลาภจะดีขึ้นมาก ระหว่างอายุ ห้าสิบเก้า หกสิบ ถึงหกสิบสอง ปี พระศุกร์เสวยอายุ และพระศุกร์เสวยตัวเอง ระยะนี้โชคลาภดีทุกอย่าง ได้ทรัพย์ มีชื่อเสียงเกียรติยศ ได้ข้าทาสเข้ารับใช้หรือคู่ครอง ได้รับความสุขสบายทุกอย่าง ควรบูชาพระศุกร์ เหตุการณ์จะดีขึ้นมาก ระหว่างอายุ หกสิบสาม ปี พระอาทิตย์แทรกพระศุกร์ ระวังมิตรเป็นศัตรู หรือเจ็บป่วยต่างๆ หรือถูกใส่ความทำให้เสียทรัพย์ ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระศุกร์ เหตุการณ์ร้ายจึงจะบรรเทาลง ระหว่างอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า ปี พระจันทร์แทรกพระศุกร์ ระยะนี้โชคดีจะได้ทรัพย์ต่างๆ กิจการงานที่ทำไว้เกิดผลดี และได้ข้าทาสเขารับใช้ ควรบูชาพระจันทร์กับพระศุกร์จะมีโชคดี ระหว่างอายุ หกสิบหก ปีกับ หก เดือน พระอังคารแทรกพระศุกร์ ระยะนี้โชคดี การงานทุกอย่างประสบผลดี สุขสบายใจทุกอย่าง ควรบูชาพระอังคารกับพระศุกร์ จะบังเกิดผลดีขึ้นมาก ระหว่างอายุ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ถึงหกสิบเก้า ปี พระพุธแทรกพระศุกร์ ระยะนี้โชคลาภดี สิ่งของต่างๆที่เสียหายจะได้คืนมา การงานที่ทำไว้ได้ให้ผลดียิ่ง ควรบูชาพระพุธกับพระศุกร์ จะบังเกิดลาภดีมาก ระหว่างอายุ เจ็ดสิบ ปี พระเสาร์แทรกพระศุกร์ ระยะนี้ระวังการเจ็บป่วยจากญาติพี่น้อง หรือเกิดทะเลาะวิวาทกันเสียทรัพย์ ควรบูชาพระเสาร์กับพระศุกร์ จึงจะบรรเทา จบคำพยากรณ์เทวดาเสวยอายุตามวัน ท่านที่เกิดวันพุธไว้แต่เพียงเท่านี้